ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ หนูน้อยสวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ หนูน้อยสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี หนูน้อยทุกท่านนะคะ วันนี้มาสายหน่อยนะคะ ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ รวมสามรอบ ประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มาดูผลของเมื่อวานก่อนนะคะ เลขเด่นรองเราไม่มานะคะเมื่อวาน เลขเด่นเลขรองของเฮาบ่มาจักโตเด้อจ้าเมื่อวานนี่ มาเลขในตาราง รอบที่สองรอบปกติ รอบที่สองรอบปกติเด้อจ้า สองแปดเจ็ด สองแปดเจ็ด เข้าที่ชุดกันเนาะจ้ะเนาะ เจ็ดแปดได้ตัวกลับ รอบที่สามกับบ่เข้า เจ็ดมาเนาะจ้ะเมื่อวานนี่เจ็ดกับหนึ่ง เอาแน่นอนบ่ได้เนาะจ้ะช่วงนี้ฮานอยฮานอยผีบ้าบ่เขาว่า ท่านใดที่รอหวยรัฐบาลไทยคลิปหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวหนูน้อยสิหามาลงให้ แต่ว่าก็บ่หลายดอกจ้ะ ที่เคยลงมาอาจารย์ใดที่ว่าเด็ดก็บ่เข้าเนาะ หนูน้อยเลยบ่อยากลง บ่แม่นเลขที่หนูน้อยคำนวณเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า รัฐบาลไทยหนูน้อยบ่ได้คำนวณ มาเบิ่งมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้ะ นอยรวมสามรอบนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ตรงกับวันเสาร์นะคะ เลขเด่นเฮาบ่ค่อยมาเนาะจ้ะช่วงนี้ ตัวเลขมีเท่านี้เด้อจ้ามื้อนี้ ฮานอยรวมสามรอบ รอบเฉพาะกิจกับเข้าดีคือกันเด้อจ้าให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง รอบเฉพาะกิจน่ะรอบแรกแรกๆของอ่ะก่อนสิออกพิเศษ แอดสังเกตเบิ่งเข้ามาหลายมื้อแล้วเด้อจ้า แล้วแต่ท่านผู้ชมสิพิจารณาเอาเนาะจ้าเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้หนูน้อยด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ